สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับเอ่อเลขแม่นะคะ เลขแม่ให้มานะคะ โอ้ย ตายคักตายแน่เพิ่นว่าเอาอยู่บ่อีหลาว่าซั่นหวยเอาคือเก่านี่แหละจ้ะผู้ใดมักก็จังเบิ่งเด้อจ้ะอ้าวเพิ่นว่าอันบ่ได้เลยนะคะ ขออภัยดูเป็นแนวทางกันไปก่อนนะคะ ทุกคนแต่ว่านะคะ โอ้ยงวดนี้คือใจคอบ่ดี <laughs> โอ้ยแต่ว่างวดนี้คือมาถือกันกับเลขมักแอดแท้ค่ะ ทุกคนลองดูเด้อค่ะ ทุกคนงวดนี้เพิ่นให้เบิ้ลมาด้วยนะคะงวดก่อนนี่ก็บ่เข้าพอเม็ดเลยบ่ถือจักเม็ดเนาะจ้ะเนาะอ่ะให้เก้านะคะ ให้เก้าลาวไปไทยบ่ค่ะ เอานี่เพิ่นให้เก้านะคะ ให้เก้าเนาะทุกคนนะคะเก้าค่ะ งวดก่อนนะคะนี้ของงวดก่อนให้เก้านะคะ มาหกนะคะ ให้เก้ามาหกนะคะ ให้หกมาเก้าให้สองมาสามให้สามมาศูนย์อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะ โอ้ยช่องเราทั้งงวดนี้มันมาตัวอื่นตายนะดิถือตัวมากแอดค่ะตายบ่ข่อยสิบ่อัดบักคักเลย <laughs> อ่ะนี่นะคะ ทุกคนนะคะ เลขแม่ได้มาช่วงนี้หลุดนะคะ ช่วงนี้เพิ่นก็ไม่เข้าเลยนะคะ วัดดวงวัดใจวัดวาอารามนะมันเป็นสูตรเม็ดเดียวเนาะของเพิ่นนะคะซ้ายวิ่งค่ะ ส่วนมากเพิ่นวิ่งบนนะคะ รัฐบาลไทยได้อยู่บ่โว้ยรัฐบาลไทยเพิ่นได้เต็มๆเด้อค่ะ ทุกคนเพิ่นได้ทุนคืนแล้วค่ะเขาวิ่งแปดบนกันนะคะเขาวิ่งแปดบนกันโอ้น่าเสียดายสามตัวแกให้ศูนย์ห้าแปดนะคะ เอาลองเบิ่งค่ะทุกคนถ้ามักก็จังจัดจังตามน้ำเพิ่นเนาะอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะ ชีวิตนะคะ เอานี่นะคะ มาดูกันนะคะ โอ้ยแอดกับข้าแต่อ่านเบิงซีรีส์นี่แหละค่ะทุกคนคลายเครียดนะคะคลายเครียดเอามาดูงวดนี้นะคะว่าถูกใจอีสวยเท่ว่าสันเพิ่นให้หาหามาเพิ่นแถมหาหามาคู่หนึ่งนะคะ ทุกคนนะเอานี่นะคะห้านะคะเอ้ยตายบ่คือถือเลขมากกว่าค่อยสิรูดห้าแปดนี่เลยเฮ้ยโอ้ยเจ็ดก็มักบาทนี่สิไปเลขอันนี้ เอานี่นะคะทุกคนนะคะ เลขแม่ได้มานะคะ เน้นเพิ่นเน้นวิ่งบนนะคะ ส่วนตัวเพิ่นนะคะ ใครชอบด้วยก็จัดนะคะ ทุกคนเพิ่นก็จะเน้นให้เม็ดเดียวทุกงวดนี่แหละค่ะ ห้าห้า ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าเจ็ดนะคะ ห้าห้า ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด แปดห้าเก้านะคะ แปดห้าเก้านี่เลขรัฐบาลไทยเนาะ แปดเก้าห้าเนาะ รัฐบาลไทยออกเพิ่นให้แปดห้าเก้านะคะ ศูนย์ห้าเจ็ดนะคะ แล้วก็ สี่ตัวเพิ่นให้นะคะ เจ็ดแปดห้าศูนย์นะคะ แล้วก็แปดศูนย์ห้าเจ็ดนะคะ เพิ่นให้ตัวนี้นะคะ ทุกคนเอาลองดูเด้อ เอาลองจับกันดูค่ะ เออ มันเป็นตัวเดียวกันตัวนี้ แต่ว่าสลับตำแหน่งนะคะ เจ็ดแปดห้าศูนย์ แล้วก็แปดศูนย์ห้าเจ็ดนะคะ มันเป็นตัวเดียวกัน แต่ว่าสลับตำแหน่งนะคะ เพิ่นให้ ชุดสี่ตัวเพิ่นให้สองชุดนะคะ เน้นไปที่ห้าศูนย์นะคะ เน้นไปที่ห้าศูนย์ สามตัวเน้นศูนย์ห้าเจ็ดค่ะ อ่ะ ว่ากันไปละค่ะ ทุกคนไผมักนำเพิ่นก็จัดโลดค่ะ โอ้ย ข่อยก็มักห้าแปดพู้นแหล้ว <laughs> แอดมักตัวใดข่อยสิบ่ โอ้ย แอดมักทั้งห้าทั้งแปดเลยค่ะ เอาแคปเอา โอ้ เจ็ดห้านี่ก็สวยนะคะ ชนกันกับเลขธูปเปิดดวงเลยนะคะ ธูปเปิดดวง โอ้ย แตกสี่ตัวนี่ เอาลองดูค่ะ เอาแคปเลยค่ะทุกคนนะคะ เนื้อล้วนๆของอาจารย์ปัญญาบอกค่ะ เห็นหรือยังของอาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ปัญญาให้ดูในคลิปนี้เลย โอ้ยหลานก็ชนห้าแปดนะคะ เอานี่อาจารย์ปัญญานะคะ เห็นหรือยังเนาะ อาจารย์ปัญญาก็สวยนะคะ ลองดู โอ้ยของอาจารย์ก็งามเด้ นี่นะคะ อาจารย์ให้หนึ่งสองนะคะ หนึ่งสองนะคะ อาจารย์ให้หนึ่งสองค่ะทุกคนนะคะ หนึ่งสองนะคะ ฟันหนึ่งนะคะ ทุกคน หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะคะ ทุกคนนะคะ เน้นหนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้านะคะ กันเบิ้ลหนึ่งหนึ่งสองสองนะคะ สามหนึ่งแปด สามหนึ่งเก้า สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งเก้านะคะ โอ้ยจักสีมาตัวใดเนาะทุกคนเนาะ เจ็ดก็สวยได้ป่ะนี่ หวยเจ็ดก็คือเด้ค่ะ ห้าก็งาม หนึ่งก็เลิศ โอ้ย มีแต่ตัวเป็นตะคือ <laughs> โอ้ย ข่อยสิไปตัวใดเนี่ย ข่อยคือมักหลายตัวแถวห้อมแต่สิพอร้อยตัวละค่ะ ออกมาสิคุ้มบ่เนาะ อีสวย ที่ไม่กรี๊ดไม่กราดดังๆนี่เพราะว่าถูกนะคะ ถูกทุกงวดนะคะแอดนะคะ แต่ว่าบางงวดมันก็ได้ซ่อมนะคะ บางงวดมันก็เกือบไม่เหลือนะคะ อ๋อถูกทุกงวดอีหลีเด้แอด แต่ว่าบางงวดก็ได้ซ่อมเขาค่ะ แต่ว่าซ่อมไม่เยอะนะคะ อันคิดจนปวดหัวยังวะ อันถูกเด้บ่ถูกจั่งใดข้อยยายคือเห็ดปวกนี่เฮ้ย โอ้ข้อยมักหลายโตเนาะ <laughs> โอ้ยซื้อหวยตัวเดียวเฮ็ดบ่เป็นดอกค่ะ เอานี่ล่ะค่ะ มักทุกตัวนี่ล่ะ ว่าแต่ออกมากรีดไว้ก่อนค่ะ ถูกค่ะ มันถูกนะคะ กรีดไว้ก่อนล่ะค่ะ <laughs> บวกลบคูณนี่ค่อยว่ากัน <laughs> ว้ายถูกใจค่ะ เอาเพิ่นเน้นวิ่งเด้อค่ะ เพิ่นเน้นวิ่งบน โอ้แต่ว่าชนแอดอยู่เด้ ห้านะคะ โอ้ย สาธุมานะแม่ <laughs> ข้อยสิรูดห้าแปดนี่บ่ข้อยคือมักหลายตัวแท้สามแอดก็มักได้ศูนย์แอดก็ชอบเจ็ดแอดก็คือ เอามาเร็วๆ แคปเอาค่ะทุกคนห้านะคะ ของอาจารย์ปัญญาบอกสูตรร้านเจ้าแม่ก็สวยด้วยค่ะ ของเจ้าแม่นี่ห้าแปดเลยนะคะ ชนกันสนั่นเลยระวังเด้อเลขรัฐบาลไทยเนี่ยสองห้าห้าสองออกหาสี่ก็ได้หายังก็ได้ว่าจะมีหามีแปดนะคะ โอ้หาสองเจ้าแม่ปาดเก้าห้าแปดนี่เจ้าแม่มีเลยนะคะ ทุกคนนี่เลขติดบนล่างสองห้าแปดจะมาไหมนะคะ อย่าหลุดเด้อลูกหลาเด้อโอ้ยอย่าสิว่าลอยมาสองเด้อค่ะเก้าสองนี่กับงวดก่อนนี่เก้าสองนี่จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวหลังหวยออกนะคะสองทุ่มครึ่งก็รู้นะคะ ใครจะหมู่จะจ่านะคะ ลองดูค่ะทุกคนนะคะ อันนี้สูตรหลานนะคะ จะดูตัวไหนดูตัวล่างสูตรหลานบอกโอ้ยหลานก็มีหลายอันหลายสูตรหลายอันหลายอย่างหลายแนว อันเดี๋ยวสูสูตรล่างอยู่ไหนนะคะ สูตร มีห้าอะไรบ้างน่าลุ้นนี่นะคะห้าหกห้าเก้านี่สามหกสามเก้าบ่ค่ะศูนย์หกศูนย์เก้าโอ้ อันนี้สูตรอันสูตรล่างหลานนะคะ ทุกคนอันนี้สูตรล่างหลาน เอาให้ดูไปอย่างนั้นแหละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปัง นี่นะคะห้านะคะห้าห้าห้าเก้าห้าศูนย์ห้าเจ็ดนะคะแปดห้าเก้าศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ดแปดห้าศูนย์แล้วก็แปดศูนย์ห้าเจ็ดสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ โชคดีจ้า